สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม JT Channel เช่นเคย วันนี้ก็เป็น EP 2 นะครับ วันนี้ก็มารีวิว R3 ของพี่คิว พี่คิวนี่เป็นรุ่นพี่ในกลุ่ม Divergent ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเชิญพบกับพี่คิวได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผมคิว Divergent ครับผม
ก็ดูความเท่ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ
อ่า
ก็พูดถึงเรื่องรถก็คันนี้เป็น R3 ก็เป็นของ Yamaha 321 นะครับ
ใช่
คันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ตอนที่เปิดตัวมาที่แรกอยู่185,000 บาทครับ
อ๋อ
ครับผมแต่ที่ซื้อมาเป็นซื้อดาวครับเป็น ดาวออกมา
แล้วก่อนที่จะซื้อรุ่นนี้พี่เคยใช้รุ่นไหนมาก่อนหรือเปล่าพี่
ก็เป็นไนท์ครับ ไนท์
ที่ผมเคยได้ยินนี่พี่เคยใช้ CBR 150 มาใช่ไหมพี่
ใช่ มี CBR 150สีแดง
แล้วทำไมพี่ถึงมาเลือกคันนี้อ่ะพี่
ก็เริ่มต้นนะครับคนที่อยากจะขี่บิ๊กไบค์นะครับคนที่งบน้อยนะก็เริ่มจาก300ก่อน นะครับก็เลย ช่วงปี 2015 นะครับ R3 เปิดตัวมาใหม่พอดีนะครับก็เห็นว่ามันเป็นรถที่
เป็นรถที่แบบใช้ตามใช้งานทั่วไปได้
ใหม่อ่ะมันดูเปิดตัวมาใหม่ด้วยแล้วก็ดูแปลกตาด้วยเพราะว่านินจา
อ่า
เราเห็นบ่อยแล้วเงี้ยครับพอเห็น R3 ก็เลยแบบถูกใจเลยแล้วก็เลย
พูดถึงว่ามันตีคู่มา
ใช่ใช่
ด้วยกันแต่ว่า
ใช่ที่ตอนแรก
R3 มาที่หลัง
ตอนแรกจะไปเอานินจาครับแต่เห็น R3 เปิดตัวใหม่ก็มันเป็นรถรุ่นใหม่ด้วยก็เลยเลือกที่จะมาซื้อ R3 ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูของแต่งนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากชุดบนก่อนเลยดีกว่า เริ่มจากปั๊มบน
ครับ ปั๊มบนเป็นปั๊มอะดรีนาลีนครับเบอร์17ครับผมก็
ราคาเท่าไหร่ไหม
ตัวนี้ตอนที่ซื้อมันราคา1,700ครับแต่มันจะมีพวก ขาจับมีน็อตแต่งอะไรอย่างนี้ก็เบ็ดเสร็จประมาณ2,000หน่อยๆครับ
แล้วการใช้งานเป็นไงพี่
ก็ดีครับดีเพราะว่าเบอร์17มันไม่แข็งขนาดเท่ากับเบอร์19ครับมันก็ยังพอใช้งานได้ดีอยู่ครับเบรกก็หนึบ ครับผม
ก็ถือว่ามันโอเคนะสำหรับในคลาส300ซีซีอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ถ้าใครมีงบก็อยากใส่ Brembo ก็ได้ครับ
ก็ได้ครับ
แต่นี้มันเป็นแบบว่า
ตามงบ
ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆมีเงินค่อยเปลี่ยน
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้งานได้
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็ไปก็เป็นการ์ดแฮนด์
เป็นการ์ดแฮนด์ครับอันนี้ สั่งมาจาก ใน Shopee ครับ
ใน Shopee
ก็ไม่กี่บาท อันนี้ก็ของที่มันก็พอใช้งานได้ครับ ก็ไม่ถึงกับแบบเป็นของแพงเป็นของแบรนด์อะไรมากครับ ก็เห็นว่ามันสวยดีครับ ก็เลยสั่งมาใส่ นะครับ จริงๆมันมีสองข้างแต่ใส่แค่ข้างเดียวครับ กันล้มครับ
แล้วก็กันสะบัด
นี้ กันสะบัด นะครับ อันนี้เป็น Hyper Pro ครับ ตัวนี้จะเป็น
เทียมแท้ๆป่ะครับอันเนี้ย
งานเหมือนครับงานเหมือน
ก็พูดถึงก็ใช้งานได้นะ
ใช้งานได้จริงครับ ใช้งานได้จริงตัวนี้ปรับได้ ครับมีบวกลบความหนืดของการสะบัด
ปรับได้
นะครับ ก็ขี่ออกต่างจังหวัด ยืนพื้น140 150ขับแขนเดียวได้ครับ ปล่อยมือได้ ไม่ใช่ปล่อยมือหมดนะ คือ พักมือได้อะครับ ก็คือไม่ต้องไปเก่งกับมันมากอย่างเงี้ยครับ ก็พอช่วยได้อยู่ครับ
ผมก็ถือว่ามันโอเคนะสำหรับผมผมก็เคยใส่อยู่ตอนขับนินจา300ก็ถือว่าตามงบอะครับแต่ถ้าเกิดเรามีเงินก็
ครับผม ก็ใส่ของแท้ไปเลยอย่างเงี้ย
ค่อยเปลี่ยนก็ได้ใช่เราก็คอยดูของเทียมก็อย่างว่าครับเราก็คอยดูแบบพวกน้ำมันอะไรเงี้ยถ้ามันซึมมาก็ เปลี่ยนอย่าไปใช้ต่อ เพราะมันเคยมีข่าวว่าแบบของปลอมล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้เขามีประกัน
ครับผม
ให้6 เดือน
ประกันตาย 100%
ตาย100%ไม่ใช่ครับ ไม่ดีครับ
อ่ะ ทีนี้มาดูด้านซ้ายก็คือเป็นคลัตช์ตัวนี้ก็ เหมือนเดิมครับ งานเหมือนครับของ
TWM 10A
TWM ครับตัวนี้ก็ก้านมันจะใหญ่กว่าของแท้หน่อย แต่ก็ โอเคครับเพราะว่าใส่ให้มันเข้ากันกับข้างขวาครับ ให้มันเป็น ก้านสีดำอย่างเงี้ยครับเพราะก้านเดิมมันจะเป็นก้านเงินเงิน
เออผมว่ามันก็พอใช้ได้นะมันก็กระชับมืออยู่นะ
ใช้ได้ครับ ก็ใช้ได้ดีอยู่ ครับผม ตรงนี้
แล้วก็ปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์
โดมิโน
โดมิโนนะครับ
ก็มันก็เป็นปลอกแฮนด์แบบว่าปลอกแฮนด์โง่ๆครับที่ราคาค่อนข้างสูงครับผมก็ซื้อมาใช้
ครับ
เพราะผมซื้อมา750มั้ง
เอากัน
แล้วพอขับไปตากแดดมากๆเรียบร้อย
ลอยครับ
ซื้อใหม่โง่ๆครับไม่มีอะไรเลยครับแห้งๆแต่ก็ถือว่าใช้ดี
หนึบครับหนึบ
หนึบกระชับมือ
กระชับมือ
ตามราคาตามคุณภาพ
ดูเลยเนี่ยหนึบเลยอ่ะดูดิหนึบเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วผมขอร้องมั้ง เฮ้ย
หนึบบอกแล้ว
เรียบร้อยไม่มีสาระครับไม่มีสาระครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นชิว อันนี้เป็นเพียวคาร์บอนครับหรือว่า
ครับผมชิวเป็นเพียวคาร์บอน
ราคาเท่าไหร่พี่ชิว
แต่ อันนี้ 3,500 ครับ
ซื้อมาจากที่ไหนเว้ย
ตอนนี้ร้านเขาอยู่แถวลาซานนะครับ คือช่วงที่ ออกรถมาใหม่ๆครับ ไม่ค่อยได้ศึกษาร้านอะไรเท่าไหร่ก็ ดูว่าที่ไหนมีแล้วก็วิ่งไปซื้อเลยครับ เพราะว่าเราชอบชิวทรงนี้ ครับ แล้วก็แบรนด์อะไรเราก็ไม่รู้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไร ก็ 3,500 ครับตัวนี้ที่ซื้อมา
แล้วก็เป็น ผมเห็นเนี่ยอย่างหนึ่งอันนี้สวยอยู่ครอบโช้ค
ครอบโช้ค
ออลิน งานท่อแป๊บ
แต่ก็ ให้ดูเหมือนเป็นโช้ค upside down มากกว่าครับตรงนี้
ใช่ครับถือว่าผมก็ถือว่าสวยนะเพราะใส่ไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่
มันเป็นใช่ใส่มันเป็นสีทองตัดกับรถสีน้ำเงิน
ก็ดูรถดูเต็มดูแน่นขึ้น
แล้วก็ต่อไปก็เกลียวคาร์บอนไม่ใช่คาร์บอนธรรมดา
คาร์บอนอันนี้เป็นงานหุ้มครับ
นี่เป็นงานหุ้ม
อาจจะมีริ้วรอยเยอะหน่อยเพราะว่าผ่านการใช้งานมาเยอะแล้ว
อันนี้ได้มาจากที่ไหนครับ
อันนี้ได้มาจากรุ่นน้องครับรุ่นน้องให้มา
ได้ข่าวว่าเบียร์3
ครับผม
ขวด
ใช่อันนี้มันมีประวัตินิดนึงก็คือ บ้าน ต้องพูดไหมเนี่ย อันนี้บ้านรุ่นน้องครับเขาเปิดรับซื้อของเก่าเสร็จแล้วมันมี คนเขาเอามาชั่งกิโลขาย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเอามาชั่งกิโลขายเขาแล้วรุ่นน้องเขาเรียกให้ไปดูว่ามันเป็นของรุ่นอะไรครับพอดีตรงกับของรถเรา
ตรงของเราพอดีก็เลยเข้าทางพอดี
ใช่ ก็เลยเสียเบียร์ให้น้องไป3 ขวดเอ้ยมี
คุ้มนะพี่ผมว่า
4 ขวดครับ4 ขวด
ได้กี่ชิ้นเนี่ยพี่หนึ่งสองสาม
3 2ข้างก็6 ชิ้นน่ะ
สองข้างหกชิ้นโอ้โหแล้วชิ้นใหญ่ด้วย
มีชิ้นหลักๆทั้งนั้นเลย
ชิ้นใหญ่แล้วก็มี
อันนี้งานแก๊ป
ไอ้ ผักเท้า งานก็เหมือนเดิมครับแก๊ปคาร์บอน
คาร์บอนครับตัวนี้
ชื่อนี้ไม่มีเสียครับ
ครับก็ชิ้นนี้ก็แก๊ปคาร์บอนเหมือนกันครับ ใช่
แต่ผมเห็นแบบบางคน R3 ใส่ไปเยอะๆแบบเหมือนแบบเขานั่งแล้วเขาถอยหลังตรงนี้มันจะแตกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นปกติ
เป็นปกติครับแต่อันนี้มันเหมือน พอเสริมเคลือบเรซินไปแล้วเหมือนทำให้แข็งขึ้นกว่าเดิมด้วย ครับผม
ก็ต่อไปก็เป็นคอฟูกับท่อ
คอฟูกับท่อ
อันนี้ก็เป็นท่อรีโอวิน
ครับ
อันนี้ของแท้นะครับ
อันนี้ท่อแท้ครับตอนที่ซื้อ
ถ้าไม่ใช่ของแท้มันก็จะแตกยิงบ่อยๆมันก็อาจจะมีแบบคาร์บอนแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
แล้วเป็นคอฟู
คอมันก็ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตัว คอด้านล่างเลยครับก็คือเป็นคอฟู เป็นสแตนเลสนะครับทั้งใบ ตรงนี้ครับยาวมาถึงตรง ปลายเลย นะครับ
ก็ซื้อได้จากออส โอลี่
โอลี่
เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ้เฟซเขาไว้ให้หน้าคลิปนะครับว่า เขาเป็นคนรับทำท่อนะครับตีท่อซ่อมท่ออะไรได้หมด แล้วก็ต่อไปก็เป็นท้ายพับ ใช่ไหม
ใช่
เป็นท้ายพับ
ใครพับได้
ท้ายพับได้นะครับเวลาเจอตำรวจก็ดึงออก
ของมือ ดึงออกมาได้
เป็นไง
แล้วก็
ใส่ไงก็ใส่ไปไงก็โดนจับอยู่ดีครับเพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไรก็มีท่อดังอยู่ดีกระจกก็ไม่ใส่
โดนอยู่ดี
โดนอยู่ดีแล้วก็เป็นโช้คไฟเดส
นี่เป็น โช้ค YS เป็นโช้คสับแห่ง
โช้ค YNS ราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้ผมซื้อมา 3,600 ครับ
3,600
3,600 เพราะมีหลายราคามันมีอันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้น
แล้วการใช้งานไงพี่
การใช้งานก็ดีครับอยู่ที่การปรับของเราด้วยเพราะมันปรับได้อย่างมีคนซ้อนเราก็ปรับให้มันแข็งขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ย้วยเหมือนโช้คของเดิมที่มากับรถนะครับอันนั้นโช้คนิ่มมาก
ก็นี้ก็หมดแล้วของแต่ง
ครับก็มีประมาณนี้ครับ
แล้วผมถามอย่างนึงพี่ไอ R3 มันมีข้อเสียอะไรไหมพี่สำหรับที่พี่ใช้งานมา
ข้อเสียของ R3 นะครับ
เอ้ยถามว่าตอนนี้พี่วิ่งกี่โลแล้วครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 หมื่นโลแล้วเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน ปกติไม่ค่อยได้ดูนะครับเนี่ยขนาดเจ้าของยังไม่ค่อยได้ดูเองเลย นี่ครับ 65,000 ครับ 65,000 โล ครับผม
เราใช้มาเนี่ยในระยะ65,000พี่มันมีปัญหาอะไรไหม
ของผมเคย เป็นปัญหายอดฮิตของ R3 คือ ลูกปืนคลัตช์แตก ของผมก็มีปัญหาเหมือนกัน
ก็คือพูดได้ว่าแบบว่าถ้าเกิดใครซื้อ R3 มา
เอาเป็น
ลูกปืนคลัตช์ไม่แตกก็ไม่ใช่ R3
ใช่แต่อาจจะเป็นช่วงรถล็อตแรกๆครับช่วงปี15
มันเกี่ยวว่าพี่ยกหน้าบ่อยหรือเปล่า
ยัง
อ๋อ
ไม่ได้ยกแล้วแตกขี่ธรรมดาเนี่ยแตกนะครับ
ถ้าใครอยากดูคลิปยกหน้าก็ติดตามที่เฟซเขาได้นะ PQ
ครับผมแต่ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลง
ยกหน้า
บ่อยเท่าไหร่ครับเพราะไม่ค่อยได้ขี่ แล้วก็
ก็หมดแล้ว
วันนี้ ครับผมก็ฝาก
รวมๆแล้วของแต่งก็ เท่าไหร่พี่ไม่ได้คิด
ประมาณ เกือบ 40,000
เกือบ 40,000แต่คือเราก็ไม่ได้ลงทีเดียวใช่ไหม
ไม่ได้ลงทีเดียวครับก็ทยอยไปครับ
ทยอยแต่งมาเรื่อย
ตามงบ ครับไม่ได้ลงของแพงอะไรมากด้วย
มีเท่าไหร่ก็ ค่อยๆลง
ครับผม
ก็ถ้าเกิดใครอยากติดตาม PQ ก็ติดตามได้ที่เฟซ PQ นะครับ
ครับผม
ใครอยากดูวิธียกหน้าหรืออะไรเงี้ยเข้าไปติดตามก็ได้
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากก็รีวิวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้ฟังเสียงท่อ
ครับครับ
Rio Win คอฟู R3 ตรงรุ่น แต่ผมยังไม่เบิ้ลนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสถ้าออกไปไม่ใช่สถานที่ปิดเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟัง อันนี้สตาร์ทธรรมดานะ เสียงไม่ออกเป็นแบบว่า เสียงไม่ได้ออกเป็นลูกๆนะครับก็ โอเคครับก็ฝากติดตามช่อง JT Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย วันนี้เป็นคลิปที่2ของเรานะครับขอบคุณครับ
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.